ตัว ภาพนะคะ มัน เล็กลงเข้าไปหนึ่งเซนนะ เพื่อให้ ลูกค้าไม่ต้อง เวลาเจาะมันจะไม่โดนเนื้อกระดาษนะคะ ก็คืออันนี้ตั้งแต่นี้ไปเราทุกคนจะต้องทำแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราคุมกระดาษนะคะ ทั้งหมดเลย คุมงานทั้งหมดของเรานะคะ แล้วก็กดนะคะ กดชิปเนาะ แล้วก็ เลื่อนเข้าไป ก็คือลดขนาดลงมาอีกนิดนึงอะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต้องทำก็คือ มันต้องมีแผ่นรองข้างหลัง แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างสุดต้องเป็นสีขาว เวลาปริ้นออกมาเนี่ย พี่จูนเขาก็จะตัดเอาส่วนข้างในออกไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองทำอันอื่นให้ดูนะ อันที่มันเป็นงานคล้ายๆของเรานะคะ อันนี้พี่เมย์จะอยากรบกวนทุกคนให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่นี้ไปเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาพี่ทำงาน เดี๋ยวลูกค้าก็จะเคลมอีก อ่ะ ไอเช่น อ่ะ เจอออเดอร์นี้เนาะ ตามไหลบัวเนาะ แล้วก็คุมนะคะ แป๊บหนึ่ง พอเราอัดเทปไปด้วยมันก็จะช้า อัดเทปไปด้วย อ่ะ สมมติเป็นอันนี้เนาะ อันนี้น่าจะทุกคนน่าจะเข้าใจ อ่ะ นี่ดีกว่า เช่น อันนี้ สมมติในกรณีที่บางคนนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ทำกรอบไว้ ก็คือเปลี่ยนสีตัว ข้างล่างไว้ ได้ไหม เดี๋ยวลองคุมนะคะ กด คอนโทรล เอ เนาะ ถ้าเป็นทำในคอมแล้วก็ ย่อลงมาเลย อ่ะ เนี่ย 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 มันจะมีปัญหาก็คือบางคนอ่ะ ไม่ได้ ทำพื้นหลังสีไว้ เห็นไหม ไม่ได้ ไม่ได้ทำกรอบกระดาษไว้ เพราะฉะนั้นอ่ะ กรอบตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นสีขาวก่อน คือพื้น พื้นกระดาษอะค่ะ ต้องเป็นสีขาวก่อน อ่ะ คราวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้แทรกตรงองค์ประกอบนะคะ แล้วก็ให้แทรกตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมา จริงๆมันก็เป็นพื้นฐานเบสิกของ Canva เลยนะ พี่ว่าทุกคนน่าจะทำได้ง่ายๆ โอเค ก็แทรกสี่เหลี่ยม โอเค เมื่อกี้มันมาแล้วพี่ลืมดู โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกตรงนี้เนาะ ก็ต้องไป คือพูดง่ายๆก็ต้องปูพื้นมันก่อนอะ อ่ะ อันนี้นะคะ สัดส่วนมันจะชอบผิดนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ปูสัดส่วนไว้ให้ดีนะ ดึงสัดส่วนให้ดีนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เลือก พอพี่อัดเทปไปด้วยแล้วมันจะช้า อัดคลิปไปด้วย อ่ะ โอเค คราวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไอตัวกรอบเนี่ยมันต้องพอดีของอันนี้เนาะ แล้วก็มา เอาไว้หลังสุด โยกไปหลังสุดก่อนเนาะ เพื่อให้รูปมันเห็น ข้างล่างสุดเนาะ โอเค คราวนี้เราก็กดย่อค่ะ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนพิมพ์งานนะคะ เขาพิมพ์ออกมาเนี่ย มันจะเห็นกรอบตรงนี้ด้วย เห็นไหมมันความแตกต่างมันก็จะเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ อย่างเจ้านี้ อย่างตำข้าวโพดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรูปแบบนี้จะไม่ยากละ อ่ะ แต่ว่าบางทีอันนี้มัน มันไปติดเป็น background อยู่ ก็ลบออก อ่า อย่างนี้นะคะ พื้นหลังเนี่ยมันจะต้องเป็นสีขาวนะคะ เพื่อให้พี่สามารถตัดได้นะคะ โอเค ยังไงพี่ฝากทุกคนด้วยนะคะ